สองร้อยห้าสิบครับ
กดกริ่งนี่เสร็จแล้วเหรอ
สองร้อยห้าสิบกรัมครับ
แน่ใจนะ
ครับ
มาดู
เชฟป้อมเช็คละเอียดมากครับ
ป๊อป ผ่านค่ะ
ผมนี่แหละคือหนึ่งในหกที่จะได้ผ้ากันเปื้อนมา
แต่บททดสอบแรกนี้ ยังไม่หมดค่ะ
ปะ อะไรวะก็ผ่านเสร็จแล้วผ่านคนแรก
เชิญวัตถุดิบต่อไปค่ะ พวกคุณจะต้องซอยตะไคร้ ให้มีความหนาไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรและตอนนี้มีแค่คนเดียวคือครับ เริ่มต้นได้ค่ะ
อยากจะโชว์ว่าเออกูได้หยิบตะไคร้คนแรกสรุปล้มไม่ได้จับกบนะครับจับตะไคร้
ป๊อปคือคนแรกที่ซอยตะไคร้สำเร็จดีใจด้วยครับแต่ นี่ยังไม่ใช่บททดสอบสุดท้ายของพวกคุณขอเชิญวัตถุดิบที่สามครับ วัตถุดิบที่สามก็คือใบมะกรูดครับเราต้องการให้คุณซอยใบมะกรูดแบบละเอียด
เมื่อไหร่จะเอาผ้ากันเปื้อนมาให้ผม
HeliconiaHGroup.